มีเวลาทำใจน้อยมากๆ มันจะมีเสียงกึกกึกเล็กน้อยนะคะ ที่ตาของเรานะ แล้วก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนกุ้งเผาอะทุกคน ในใจเราก็แบบพุทโธพุทโธไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะแหกตาแล้วก็เอาเครื่องมืออะไรมาทำอยู่ที่ตาอย่างเงี้ย ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราก็จะต้องแบบ หาและหาแว่นแว่นอยู่ไหนหวานก็เลยตัดสินใจ ทำกับคุณหมอคนนี้แหละ และแล้วเวลา สิบโมงครึ่งก็ได้มาถึง
ฉันพร้อมขึ้นเขียงแล้ว
มันชัดแล้วนะทุกคน มันชัดเลยอะหลังจากที่ สิบ นาทีนั้นที่เราเข้าไปในห้องผ่าตัดอะรีวิวการทำเลสิกหลังจากที่ทำมาแล้วครบ หนึ่ง ปี เป็นการรีวิวจากคนใช้สายตาเยอะมาก ใครกำลังตัดสินใจจะทำดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้หวานจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำเลสิกที่หวานได้ทำมาแล้วครบ หนึ่ง ปีนะคะ ต้องเล่าก่อนว่าทำไมหวานถึงตัดสินใจทำเลสิกนะคะ คือหวานเนี่ยเป็นคนที่มีสายตาสั้น หกร้อย ทั้งสองข้างนะทุกคน แล้วก็มีเอียงด้วยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งหวานสายตาสั้นตั้งแต่อายุ สิบ ขวบนะทุกคน เท่าที่จำได้นะคะ ช่วงป สี่เนี่ยหวานก็สายตาสั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะคะ เราก็ใส่แว่นมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ จนถึงอายุ สามสิบ กว่าๆนะ อุ๊ย รู้อายุหมดเลย ซึ่งการเป็นคนสายตาสั้นนะคะ มันลำบากมากเลยนะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราไม่มีแว่นเนี่ย มันเบลอไปหมดเลยนะคะ ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราก็จะต้องแบบ หาและหาแว่น แว่นอยู่ไหน คำหาแว่นนะคะ ไม่มีแว่นเนี่ยก็คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะ ยิ่งพอสายตาสั้นเยอะๆนะคะ เวลาออกไปไหนข้างนอก ถ้าไม่มีแว่นนะทุกคน เราก็จะไม่รู้เลยนะคะ ว่าใครเป็นใคร ซึ่งเอาจริงๆความคิดที่จะทำเลสิกเนี่ยหวานมีมานานมากแล้วนะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าจน สามสิบ กว่าแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เริ่มทำ เหตุผลเดียวเลยก็คือกลัวค่ะ เราเป็นคนกลัวเจ็บนะทุกคน เราก็เลยยังไม่กล้าทำสักทีนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราไปคุยกับคนที่เขาเคยทำมาแล้วเนี่ย ทุกคนเลยนะคะ เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้งี้ทำตั้งนานแล้ว ซึ่งตอนนั้นเราก็เชื่อนะคะ แต่ว่าเราก็ยังกลัวอยู่ดี เพราะว่าการที่แบบจะต้องไปให้คุณหมอแหกตาแล้วก็เอาเครื่องมืออะไรมาทำอยู่ที่ตาอย่างเงี้ย มันแบบมันคิดแล้วมันหวาดเสียวอะทุกคน แต่ในที่สุดนะคะ ก็รวบรวมความกล้าแล้วก็ได้ไปทำมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ โดยเราก็อ่านรีวิวเยอะมาก อ่านประวัติคุณหมอเยอะมาก เช็คว่าโรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลนี้คุณหมอนู้นคุณหมอนี้คนไหนดี โรงพยาบาลใกล้บ้านดีไหม หรือโรงพยาบาลที่คนทำเยอะดี ในที่สุดหวานก็ไปจบที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ เพราะหลังจากที่ได้ไปอ่านรีวิวมาแล้วเนี่ย คุณหมอที่โรงพยาบาลยันฮีเนี่ย feedback ดีมากๆ และคนก็ไปทำที่นั่นเยอะมากค่ะ รวมถึงเพื่อนหวานหลายๆคนก็ไปทำที่โรงพยาบาลนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้เรามั่นใจที่จะไปทำที่นั่นเหมือนกัน ซึ่งคุณหมอที่หวานไปทำด้วยนะคะ ชื่อคุณหมอเกรียงไกรค่ะ คุณหมอเนี่ยมีคนไข้เยอะมาก และรีวิวเยอะมากค่ะ หวานก็เลยตัดสินใจ ทำกับคุณหมอคนนี้แหละ ก่อนไปทำเราก็อ่านรีวิวมาเยอะเนาะเขาก็บอกว่าคุณหมอคนนี้เนี่ยเขาจะคิวเยอะมากเลยทุกคน เราจะต้องไลน์ไปจองคิวก่อนนะคะ ซึ่งการทำเลสิกเนี่ยมันก็เป็นการทำเกี่ยวกับดวงตาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเวลาในการพักฟื้นให้ดวงตาเราหายดีนะคะ หวานก็เลยเลือกช่วงเวลาที่ไปทำเป็นช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยมันเป็นวันหยุดยาวเนาะ เพื่อพักฟื้นให้ตามันได้หายดีนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งที่หวานอ่ะเพิ่งจะตัดสินใจทำก็เพราะว่าหวานทำงานเกี่ยวกับ graphic design ทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ช่วงเวลาในการทำงานของเราเนี่ยตั้งแต่เช้าจนดึกก็จะอยู่ที่หน้าจอคอมนะคะทุกคน ซึ่งหวานใช้สายตาเยอะมาก และงานของหวานเนี่ยมันต้องใช้สายตาทุกงานเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหวานก็เลยต้องเลือกเวลาในการมาทำเลสิกเนี่ยเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ทุกคนก็คิดเหมือนหวานค่ะ คิวในการทำเลสิกในวันที่หวานไปทำมีร้อยกว่าคิวเลยค่ะทุกคน ทุกคนก็คือคิดเหมือนเราหมดเลย ก็คืออยากที่จะทำเสร็จปั๊บแล้วก็นอนพักยาวๆในช่วงสงกรานต์ค่ะ แต่ว่าเราก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ เรารู้ว่าการทำเลสิกที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ นอกจากที่เราจะไลน์ไปจองก่อนแล้วนะว่าเราจะเข้าไปในวันไหนนะคะ เขาก็จะเปิดรับคิวตั้งแต่หกโมงเช้านะทุกคน ซึ่งหวานก็อยากเป็นคิวแรกๆนะคะ หวานก็เลยไปตั้งแต่ตีห้าค่ะ ตอนไปตีห้านะหวานก็คิดแล้วนะว่าโอ้ยฉันจะต้องเป็นคิวแรกแน่ๆนะคะ แต่ปรากฏว่าก็มีคนมาก่อนหวานอีกนะทุกคน หวานเลยได้เป็นคิวที่ห้านะคะ ซึ่งโรงพยาบาลยันฮีนะคะ ทุกคนเขาจัดคิวจัดตารางเวลาต่างๆเนี่ยได้เป็นสัดเป็นส่วนมีระเบียบมากๆเลยนะทุกคน พอเราได้คิวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะเรียกเราเข้าไปตรวจกับคุณหมอนะคะ ตรวจดูตาของเราว่าสามารถที่จะทำเลสิกได้ไหม กระจกตาหนาพอไหมนะคะ บางคนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องตาเขาก็จะไม่สามารถทำเลสิกได้เนาะ แต่ว่าถ้าใครตรวจกับคุณหมอแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร ก็สามารถทำเลสิกภายในวันนั้นได้เลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่หวานรู้นะคะ ว่าดวงตาของหวานเนี่ยสามารถทำเลสิกได้นะคะ หวานก็โอเคทำเลสิกในวันนั้นเลยค่ะ ซึ่งคุณหมอก็นัดหวานขึ้นมาผ่าตอนเวลา สิบโมงครึ่งค่ะ มันเร็วมากเลยนะคะทุกคน มีเวลาทำใจน้อยมากๆ
และแล้วเวลาสิบโมงครึ่งก็ได้มาถึง
ฉันพร้อมขึ้นเขียงแล้ว
พอถึงเวลานัดนะคะ ทุกคนเขาก็จะพาเราไปที่โซนของการผ่าตัดนะคะ แต่ก่อนที่จะผ่าตัดนะเขาก็จะให้เราแบบคลีนหน้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากทำจนครบเจ็ดวันนะคะ ทุกคนเราห้ามล้างหน้า ห้ามสระผม และต้องใส่ที่ครอบตานอนทุกคืนค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนไปทำนะคะ จะต้องสระผมแบบให้มันสะอาดสะอาดเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะต้องแบบหมักผมไว้อย่างนั้นเนี่ยห้ามสระผมเจ็ดวันเลยค่ะ โอเค พอเราเข้าไปในโซนห้องผ่าตัดแล้วนะคะ เราคลีนหน้าล้างหน้าอย่างสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณพยาบาลเขาก็จะมาหยอดยาชา หยอดยาฆ่าเชื้อนะคะ ยาที่หยอดเนี่ยมันจะมีความแบบแสบๆนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าใครใส่คอนแทคอยู่แล้วนะ หวานบอกเลยว่า ชิลมาก เพราะว่าปกติเวลาเราใส่คอนแทคเนี่ยความแสบตาเอยความเคืองตาเอยเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นหยอดยาแสบนิดๆแบบนี้เนี่ยชิลมากเลยค่ะ เอออีกอย่างถ้าใครใส่คอนแทคอยู่แล้วนะคะ จะต้องหยุดใส่คอนแทคก่อนนะทุกคนก่อนที่จะมาตรวจตาและทำเลสิกนะคะ ต้องให้ตาได้พักผ่อนนะ ช่วงก่อนทำเลสิกก็จะต้องใส่แว่นไว้ก่อนนะ พอคุณพยาบาลหยอดยาชาแล้วก็ยาฆ่าเชื้อให้เราแล้วใช่ไหมคะ ก็รอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะเรียกเราเข้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะ ซึ่งในห้องนะคะก็เป็นเตียงนอนคล้ายๆเตียงหมอฟันนะคะ และในห้องหนาวมากนะคะ ทุกคน ในใจเราก็แบบพุทโธพุทโธไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วนะ คุณพยาบาลก็น่ารักมากเลยค่ะ ปลอบใจว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ เจ็บนิดเดียวนะคะ คือทุกอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกคน แล้วคุณหมอเขาก็จะเอาอะไรไม่รู้นะคะ มาบล็อกตาของเราให้เราไม่กระพริบตานะ หลังจากนั้นคุณหมอเขาก็จะให้เราจ้องที่จุดสีเขียวๆ ช่วงเวลาที่เราจ้องจุดไฟที่คุณหมอบอกให้จ้องอะนะคะ คุณหมอเขาก็จะมาขยุกขยิกที่ตาของเรานะคะ เราก็จินตนาการไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราอะดูรีวิวมาเยอะมาก เรารู้ว่าคุณหมอเขาจะต้องแบบเหมือนกรีด แล้วก็เปิดตาของเราออกมา เพื่อที่จะไปปรับแต่งเลนตาอะไรพวกนี้นะทุกคน ภาพต่างๆมันขึ้นมาในหัวนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือมันไม่เจ็บเลยนะคะ ทุกคน มันจะมีเสียงกึกๆเล็กน้อยนะคะ ที่ตาของเรานะ แล้วก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนกุ้งเผาอะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วมันคือกลิ่นตาของเรานะคะ ตอนนั้นไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะ นอกจากหิว เราอยู่ในห้องผ่านั้นนะคะ แค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นคุณหมอก็จะใช้ที่ครอบตานะคะ ครอบไปอย่างนี้นะคะ เหมือนไอ้มดแดงเลยค่ะทุกคน ซึ่งที่ครอบตาของยันฮีนะคะ มันจะมีรูเล็กๆรอบๆด้วยนะคะ หลังจากที่หวานทำเสร็จเลยนะคะ หวานลองมองผ่านรูนั้นออกมา มันชัดแล้วนะทุกคนมันชัดเลยอะหลังจากที่สิบนาทีนั้นที่เราเข้าไปในห้องผ่าตัดอะแต่มันจะมีเหมือนหมอกบางๆกั้นอยู่นะคะ แต่ว่ามันชัดแล้วนะทุกคน เราสามารถแบบ อ่านตัวหนังสือเล็กๆที่เราไม่เคยอ่านได้อะอ่านออกแล้วนะคะ ซึ่งแบบมันเหมือนแบบเป็นโลกใหม่เลยอะทุกคน พอเราทำเสร็จนะคะ คุณพยาบาลเนี่ยเขาก็จะเอารถเข็นมาให้เรานั่งนะคะ แล้วเขาก็จะเข็นพาเราไปส่งถึงรถเลยนะทุกคน ซึ่งแบบเขาดูแลดีมากๆเลยค่ะ แต่ทำเสร็จแล้วเราจะยังไม่สามารถขับรถได้นะคะ ทุกคน ต้องนั่งแท็กซี่กลับไม่ก็ให้คนอื่นมาขับรถให้เรานะคะ ซึ่งหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องกลับไป follow up ให้คุณหมอเช็คตาของเราอีกทีนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรไหมนะคะ ด้วยความที่บ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้ใกล้โรงพยาบาลยันฮีนะทุกคน เราก็เลยไปนอนบ้านเพื่อนที่เขาบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลยันฮีนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยเราจะต้องพักสายตากินยาแล้วก็นอนหลับก่อนเลยนะคะ ทุกคน มันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามี เม็ดทรายอยู่ในดวงตาค่ะ คล้ายๆเวลาที่เราแบบใส่คอนแทคแล้วมันเคืองตาอะไรประมาณนั้นอะทุกคน มันไม่ได้เจ็บนะ แต่ว่ามันอาจจะมีความแบบรำคาญ ความแบบเคืองๆอะไรอย่างงี้บ้างนิดหน่อยนะคะ แต่เราต้องพยายามหลับให้ได้หลังจากที่เราทำเสร็จ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลากลางวัน เพราะว่าหวานทำเสร็จก่อนเที่ยงอีกนะคะทุกคน แล้วหวานก็จะต้องพยายามนอนให้หลับนะคะ เพื่อที่จะพักสายตา มือถือเอยคอมพิวเตอร์เอยเนี่ยยังเล่นไม่ได้เลยนะทุกคน ในเจ็ดวันนั้นน่ะควรจะพักสายตา ไม่ควรจะจ้องมองอะไรนานๆนะคะ หลังทำหวานนอนไปได้แบบประมาณสี่ชั่วโมงนะทุกคน หลับๆตื่นๆนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลากลางวัน มันเป็นเวลาที่ปกติเราไม่ได้นอนใช่ไหม แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องนอนเพื่อพักสายตานะคะ พอตื่นขึ้นมาทุกคนขา มันใสแจ๋วเลยอะ คือเหมือนแบบตาเรามันแบบมันพักฟื้นแป๊บเดียวมันก็จะหายแล้วอะทุกคน มันใสแจ๋วแบบมันโลก เอช ดี มันสดใสมากเลยค่ะ ตอนเย็นเราก็เลยไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ ทั้งๆที่เป็นวันที่ทำเลสิกมา แต่จริงๆเราไม่ดีนะทุกคนควรจะพักสายตานอนอยู่บ้านนะคะ แต่ว่าแบบเรานอนมาเยอะแล้วอะ แล้วเรานอนไม่ไหวแล้วอะ แล้วแบบเราก็หิวข้าว เราก็อยากไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็เลยออกไปทั้งแบบเป็นไอ้มดแดงแบบนั้นแหละค่ะ ออกไปกินอิซากายะกับเพื่อนนะคะ แล้วเราก็ต่อด้วยนมโจด้วยนะคะ ร้านนมนมโจนะทุกคน แล้วเราก็ค่อยกลับมาพักสายตาต่อที่บ้าน ตื่นมาตอนเช้าในวันที่สองนะคะ หวานก็ไปที่โรงพยาบาลยันฮีเพื่อ follow up แต่เช้าเลยเหมือนกันนะคะทุกคน ยิ่งเราไปเช้าเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งได้คิวแรกๆนะคะ เราไม่อยากรอนานนะ เราก็เลยไปแต่เช้านะ ซึ่งตอนไป follow up เนี่ยใจมันก็ตุ้มๆต่อมๆนะทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนเราก็ไปกินอิซากายะมาใช่ไหม แล้วเราก็ไปกินนมโจมาด้วยแบบเราออกไปกินข้าวข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจว่าแบบเออ มันจะทำให้ตาเราแบบแย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มีความกังวลนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่าเออไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มีแค่เรื่องของตาแห้ง ซึ่งคนที่ทำเลสิกมาเนี่ยจะต้องหยอดน้ำตาเทียมอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะทุกคน มันจะมีอาการของการตาแห้งมากกว่าคนปกตินะคะ แล้วก็อาการอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือเวลาที่เราขับรถตอนกลางคืน หรือว่ามองแสงไฟตอนกลางคืนนะคะ ไฟเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบแฉกๆนะ ซึ่งแรกๆของการทำเลสิกเนี่ยแทบจะทุกคนมันก็จะเป็นแฉกๆแบบนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะค่อยๆหายไปเอง ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ซึ่งของหวานเนี่ยตอนนี้อาการมองไฟแล้วเป็นแฉกเนี่ยหายไปแล้วนะคะ หลังจากทำเลสิกแล้วนะทุกคนอย่างที่บอกไปนะคะว่าเราห้ามล้างหน้า ห้ามสระผม แล้วก็ต้องใส่ที่ครอบตานอนตลอดทั้งเจ็ดวันนะคะคำว่าห้ามล้างหน้าเนี่ยก็คือห้ามเอาโฟมล้างหน้ามาล้างหน้านะทุกคน เขาจะให้ใช้สำลีชุบน้ำเกลือ แล้วก็เช็ดรอบๆดวงตาของเรานะคะ ซึ่งหวานไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันเนาะว่ามันต้องเช็ดยังไง เอาเป็นว่าถ้าใครจะไปทำเลสิกนะคะ ทางโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยก่อนทำเขาก็จะอธิบายไว้อย่างละเอียดมากๆเลยว่า พอทำเสร็จแล้วเนี่ยห้ามทำอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีดูแลตัวเองยังไงนะคะ และเราก็จะมี LINE ของโรงพยาบาลยันฮีอยู่แล้วนะ เวลาที่เรามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถ LINE ไปถามเขาได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่หวานอยากบอกสำหรับคนที่กำลังคิดว่าอยากจะทำเลสิกนะทุกคน หวานขอพูดเหมือน ทุกๆคนที่หวานเคยไปปรึกษามาเลยแล้วกันนะคะว่ารู้งี้ทำตั้งนานแล้วนะทุกคน ซึ่งเวลาที่มีใครมาปรึกษาหวานนะคะ หวานก็จะพูดแบบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันแบบสบายตัวขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ตื่นมาตอนเช้าเราก็ไม่ต้องหาแว่นเรานะคะ รวมถึงเวลาที่เราไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่น ไปออกกำลังกาย ไปว่ายน้ำไปเที่ยวนะคะ เราไม่ต้องมาพะวงว่าแว่นเราอยู่ที่ไหน ต้องมาคอยใส่คอนแทคเลนส์ถอดคอนแทคเลนส์อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลยทุกคน อย่างเดียวที่หวานรู้สึกว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ ก็คืออาการของการตาแห้ง ซึ่งเราอาจจะต้องหยอดน้ำตาเทียมเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งก่อนทำเนี่ยหวานเป็นคนที่ตาไม่ค่อยแห้งนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนเวลาที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยหวานก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการตาแห้งสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอทำเลสิกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาตาแห้งเล็กๆน้อยๆนะทุกคน อาจจะต้องมีการหยอดน้ำตาเทียมบ่อยขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะทุกคนหวานว่ามันคุ้มมากๆเลยที่ทำราคาในการทำนะคะ ตอนหวานทำนะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะทุกคน แล้วแต่ว่าเราจ่ายบัตรไหนนะ เราสามารถทำผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับการรีวิวการทำเลสิกหลังจากที่ได้ทำมาครบ หนึ่ง ปีก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหวานจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำเลสิกกับคุณหมอเกรียงไกรโรงพยาบาลยันฮีนะคะ เผื่อใครสนใจจะลองไลน์ไปถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะ และถ้าใครจะทำก็อย่าลืมจองคิวนะคะทุกคน เพราะคุณหมอเขาฮอตฮิตมากนะคะ คนไข้เยอะมากๆเลยค่ะ และย้ำอีกรอบนึงนะคะ ทุกคนว่ามันไม่เจ็บเลยนะคะ ทุกคน แล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ หวานเนี่ยเป็นคนขี้กลัวมากๆเลยนะคะ จนปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยมาถึงอายุ สามสิบ กว่าแล้วเนี่ย หวานเพิ่งตัดสินใจมาทำนะคะ ซึ่งรู้สึกเสียใจและเสียดายเวลาที่ผ่านมามากๆเลยนะทุกคน รู้งี้ไปทำมาตั้งนานแล้วนะคะ มันสบายตัวมากๆเลยค่ะ และหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำเลสิกอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้หวานต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย